ขยี้อนิเมะขอเสนอตำนานเทพกู้จักรวาลตอนที่ 43 ต่อจากอนิเมะผู้เฒ่าฝูเห็นเช่นนั้นจึงเอ่ยว่าเจ้ามีอาคันตุกะดังนั้นข้าจะไม่รบกวนเจ้าแล้ว ข้ายังคงต้องไปแวะคืนเงินเหล่านี้กับอีกหลายบ้าน สองบ้านในนั้นถูกยกเขาจนเกลี้ยงหมดจด และหากข้าไม่คืนเงินให้พวกเขา พวกเขาอาจจะอดตายวันนี้เลยก็ได้ เฒ่าเป๋และเฒ่ามาเดินเข้ามาเฒ่าเป๋มีสีหน้าอิ่มเอมขณะเฒ่ามามีสีหน้าเรียบนิ่งไม่สนใจต่อทรัพย์สิน ฉินมู่เชิญพวกเขาเข้ามาหลายวันมานี้ท่านปู่เป๋กับท่านปู่มาไปที่ใดกันปู่มาเอ่ยว่าปู่เป๋ตามข้าไปหลีโจช่วยบริจาคข้าวของบรรเทาภัยข้าวยากหมากแพง เฒ่าเป๋เอ่ยว่าที่หลีโจนั้นพวกกบฏสร้างความวุ่นวายทำลายล้างทำให้ผู้คนอดอยากหิวโหยไปทั่วเท่ามากับข้าเก็บตกเงินทองมาเล็กน้อยจึงเอาเงินพวกนั้นไปช่วยบรรเทาทุกข์ ถึงจะเห็นว่าพวกเราใส่เสื้อผ้าอาภรณ์หรูหราแต่นี่เป็นของปลอมทั้งนั้นสร้อยทองนี้จริงๆเป็นไม้แผ่นทองและจี้หยกล้วนแต่เป็นของปลอมของจริงถูกเท่ามาเอาไปจำนำหมดแล้วเพื่อใช้ซื้อหาข้าวสารและเส้นหมี่ส่งไปที่หลีโจ สาวกลัทธิมารฟ้าของเจ้าก็อยู่ที่นั่นด้วยเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือทุกๆคน เราจึงส่งเงินสำหรับซื้ออาหารให้กับพวกเขาด้วย ชินมู่ก็ยิ้มถ้าเช่นนั้นหมอหลวงโยนับว่าได้สร้างบุญกุศล พอก็พูดถึงเรื่องอัญเชิญมารให้กับสองผู้เฒ่ารู้เฒ่าเปถามด้วยความสนใจ มีเรื่องแบบนี้ด้วยหรือ เจ้าไม่ได้ทำให้ข้าเสียชื่อและโดนราชามารต้มตุ๋นแทนใช่ไหมเจ้าน่าจะให้เฒ่ามาจัดการมันมาวางเฉินมีสามตาและเขาเก่งกาจสุดในเรื่องปราบมารกำลาบปีศาจบริเวณระหว่างคิ้วเท่ามาก็เปิดออกเผยลูกตา มันหมุนไปหมุนมา เปล่งแสง พุดเจิดจ้าไปยังใจกลางระหว่างคิ้ว เสียงกรีดร้องก็ดังขึ้น และมีเสียงตะโกนออกมาด้วยความเจ็บปวด หากว่าเจ้าป่นข้าเป็นเท่าธุลีเจ้าจะตายเหมือนกัน ชินมู่เอ่ยว่าเท่ามาข้ากับเขา ทำคำสาบานต่อพูดบดีพวกเรามีสัตยาบันพูดบดีสัตยาบันพูดบดีเท่าเป๋เท่ามาตกใจเท่ามารีบปิดดวงตาที่สามและเอ่ยว่ามู่เอ๋อเจ้าบ้าบินเกินไปแล้วเจ้ารู้หรือไม่ว่าสัตยาบันพูดบดีนั้นร้ายกาจเพียงใด เจ้ากล้าให้คำสาบานเช่นนี้กับผู้อื่นได้อย่างไรยิ่งไปกว่านั้นผู้ที่เจ้าทำสัตยาบันไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นถึงมารเทวะจากโลกอื่น เท่าเป๋ก็ส่ายหน้า มุทะลุอะไรอย่างนี้เจ้าล้อเล่นกับชีวิตตัวเองทำไม เจ้าถึงต้องทำสัตยาบันบดีกับมัน เจ้าแค่บอกพวกเราสักคำแล้วพวกเราก็กำจัดมันให้ ข้าอยากเรียนภาษาแดนใต้พิภพก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องทำสัตยาบันบดีเลยนี่ น่าจะส่งมันให้กับคนแล่เนื้อ ให้คนแล่เนื้อต้อนรับขับสู้มันเป็นอย่างดี จนกว่ามันจะยอมคายทุกสิ่งทุกอย่างออกมาจากปากภายในไม่กี่วัน คนแล่เนื้อชอบเล่นสนุกกับเทพและมัน เขาสามารถทำให้พวกมันปรารถนาความตายภายใน 4-5 วัน ให้คนแล่เนื้อจัดการสิ หากว่ามันไม่ตาย ข้าจะสอนเจ้าเอง ชินมู่เอ่ยว่า สัตยาบันพูดบดี ได้ถูกทำขึ้นมาแล้ว และไม่อาจเปลี่ยนแปลงอีกต่อไป ข้าจะไปเตรียมอัญเชิญมารพวกนั้นมาเดี๋ยวนี้ และคงต้องรบกวนท่านปู่ทั้งสอง ยื่นมือช่วยเหลือ ชินมู่ไปยังคลังทรัพย์สินของโรงเรียน เพื่อซื้อหากระดูกจำนวนหนึ่ง เขานำยันสมบัติออกมา เริ่มต้นอัญเชิญมาร โรงเรียนสอนวิชาและเวทมนต์ทุกประเภทจากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเที่ยงธรรม ฝ่ายมาร หรือฝ่ายพุทธ บางเวทมนต์จำเป็นต้องใช้กระดูกในการฝึกปือ มันจึงมีเก็บไว้ในคลังสมบัติ การอัญเชิญเป็นไปได้อย่างราบรื่น ไม่นานอักขระรูนบนรูปสลักมารเทวะก็เฉิดฉาย คราวนี้ไม่ปรากฏสถานการณ์สถานสะเทือนดิน เหมือนที่เมืองขึ้นสวรรค์ แสดงให้เห็นว่ามารเทวะที่ถูกอัญเชิญมา ไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากับราชามารตู่เถียน บนท้องฟ้าเหนือโรงเรียนนั้น สภาพอากาศพันแปรเปลี่ยน เมื่อพลังเวทมนต์อันยิ่งใหญ่ไพศาลทะลวงท้องฟ้าและจุติลงมา มันเหมือนกับเสาดำทะมึนที่ทิ่มแทงลงมาในบัณฑิตนิเวศ จังหวะนั้นเอง ครูผู้สอนและบัณฑิตจำนวนนับไม่ถ้วนในโรงเรียนล้วนแต่แตกตื่นตกใจ แม้แต่อธิการบดีก็ไม่ได้แตกต่างไป ยอดยุทธทั้งหลายในเมืองหลวงล้วนเงยหน้ามองท้องฟ้าด้วยความกระวนกระวาย ในเวลาเดียวกัน ในเรือนพักฉินมู่ มารที่เขาอัญเชิญมากำลังอยู่ระหว่างเดินทางข้ามมิติ เสียงแตกปั้งดังออกมาจากรูปสลักมารเทวะไม้ มันขยายใหญ่ขึ้นและสูงขึ้น ฉินมู่ได้ยินเสียงมารร้าย โรคมดปลวกอันต่ำต้อยแห่งนี้ เตรียมตัวรับเพลิงโทสะของมารเทวะไข้เหอแห่งตูเทียนได้เลย ในตอนนั้นเอง รัศมีพุทธธรรมก็เปล่งมาเจิดจ้าจากท้องฟ้าเบื้องบนของโรงเรียน พุทธรูปองค์ใหญ่ปางสมาธิก็ปรากฏขึ้น และคว่ำฝ่ามือกดลงมา สร้างเสียงแตกเปี้ย ไม่ทันที่สำนึกรู้และพลังเวทของมารเทวะไข้เหิมจะได้จุติลงมา เขาก็ถูกทำลายย่อยยับพร้อมกับเทวรูปไม้นั้น ครูผู้สอนและบัณฑิตเกือบทั้งโรงเรียนตื่นตะลึง และเมื่อยอดฝีมือกับองครักษ์พิทักษ์เมืองหลวงเห็นเข้า สมกับเป็นโรงเรียนจักรวรรดิไม่สิ้นไร้ยอดฝีมือ ระดับการฝึกปือวิชาพุทธขั้นนี้หาได้ยากนัก แม้กระทั่งในวัดใหญ่ฟ้าคำราม โรงเรียนของเรามียอดฝีมือระดับนี้ไม่อาจดูแคลนได้เลยจริงๆ กูรีหนานนำครูผู้สอนแห่งโรงเรียนจำนวนหนึ่งเร่งรุดไปยังสถานที่เกิดเหตุ ฉินมู่ก็โผล่หัวออกมาทุกคนมาพอดีเลยเมื่อกี้มารเทวะโผล่หัวขึ้นมาแต่เขาถูกซัดจนดับดิ้นด้วยฝ่ามือของผู้เฒ่าที่บ้านข้ากูรีหนานเนี่ยถึงกับหัวใจเต้นแรงเขาเอ่ยว่าใต้เท้าฉินโปรดระวังอย่าทำลายบัณฑิตนิเวศของพวกเราเอาแหละทุกคนแยกย้ายโดยผู้เฒ่าที่บ้านของใต้เท้าฉินอยู่ที่นี่โรงเรียนของพวกเราจะปลอดภัยไร้ปัญหาแน่นอนครูผู้สอนทั้งหลายมองหน้ากัน และเกิดอาการงงกูรีหนานนั้นไม่ถูกกับฉินมู่โดยตลอดทำไมข่าวนี้เขาถึงปล่อยไปง่ายๆเหตุการณ์นี้เห็นชัดๆอยู่ว่าเป็นใต้เท้าฉินอัญเชิญมารออกมาทำไมกูรีหนานไม่หาเรื่องเขาล่ะ ทุกคนงงอัญเชิญมารกลางเมืองหลวงมีโทษถึงตายทำไมอธิการบดีถึงปล่อยเข้าไปกูรีหนานจากไปเหงื่อก็ค่อยๆผุดผู้เฒ่าที่บ้านของเขาอยู่ที่นี่ใช่คนตาบอดที่พลิกแม่น้ำหรือคนขาเดียวที่ขโมยฝักกระบี่ข้าหรือจะเป็นชายชราดุร้ายที่มีร่างเพียงครึ่งท่อน มีหน้าล่ะฝ่าบาทถึงบอกข้าไม่อาจตอแยเขาได้ ข้าตอแยเขาไม่ได้จริงๆพวกวายร้ายปีศาจเฒ่าพวกนี้ถึงกับกล้าออกมาจากแดนโบราณ เมืองหลวงคงไม่สงบสุขอีกต่อไป มารร้ายปีศาจชั่วที่ไหนก็มาเพ่นพ่านที่นี่ได้แล้วฉินมู่ปิดประตูครูผู้สอนทั้งหลายก็แตกตื่นพวกเขารีบเรียกบัณฑิตคนอื่นออกจากเรือนพัก ที่นี่อันตรายร้ายกาจ อย่าอยู่ในบัณฑิตนิเวศไม่เช่นนั้นเจ้าอาจจะตายโดยไม่รู้ตัว บัณฑิตทั้งหลายออกไปหาที่ซ่อนข้างนอกสัก 2-3 วันแล้วค่อยกลับมาตอนที่เรื่องสงบแล้ว บัณฑิตทั้งหลายที่เมอหลังจากที่เห็นมารเทวะและพุทธองค์ ซึ่งเพิ่งปรากฏออกมาจากอากาศ รู้ว่าบัณฑิตนิเวศไม่ใช่ที่ปลอดภัยอีกแล้ว พวกเขาจึงจากไปทันทีทำไมเจ้าไม่อัญเชิญมารเทวะตนอื่นอีกล่ะเสียงของราชามารตูเถียนถามขึ้น ฉินมู่ส่ายหน้าข้าได้กระทำตามคำสาบานแล้วอัญเชิญบริวารเจ้ามาที่นี่ตอนนี้ถึงเวลาเจ้าต้องสอนภาษาแดนใต้พิภพให้แก่ข้า ราชามารตูเถียนก็อึ้งแต่ยังมีรูปสลักเหลืออีกตั้ง4 อันนะ ราชามารคำสาบานของเราเพิ่งเสร็จไปครึ่งอัญเชิญหนึ่งก็ถือว่าได้อัญเชิญแล้วเหมือนกับอัญเชิญ5ก็คือได้อัญเชิญแล้วเหมือนกัน หากว่าเจ้าไม่ทำตามคำสาบาน ภูตบดีเจ้าตัวเจ้าไปยังแดนใต้พิภพราชามารตูเทียนก็โกรธแล้วหัวเราะ กิ้งกอกอะไรขนาดนี้ลอยข้าตกหลุมพรางถึงจุดนี้ดีมากดีจริงๆ โชคดีที่ข้าก็มีไพ่ตายเหลืออยู่ข้าจะสอนภาษาแดนใต้พิภพให้เจ้าแต่เพียงแค่ประโยคเดียว ข้าไม่ได้ระบุนี่ว่าจะสอนภาษาแดนใต้พิภพทั้งหมดเมื่อข้ากล่าวคำสัตย์สาบาน ฉินมู่เองก็ตกตะลึง ราชามารเอ่ยอย่างภาคภูมิใจว่า ข้าจะบอกเจ้าแค่ถ้อยคำที่อยู่บนประตูนี้ ส่วนถ้อยคำบนม้วนคัมภีร์น่ะหรือฝันไปเถอะว่าจะได้เรียนมัน หากว่าเจ้าอยากเรียนภาษาแดนใต้พิภพทั้งหมด เจ้าก็ลงไปที่แดนใต้พิภพและถามหาเองสิ ช่วงหลายวันมานี้ ฉินมู่ได้เปลี่ยนร่างเป็นเทวะจำแลงเทพครองดาวเสาร์ ถ้อยคำบนเงารูปประตูนั้นค่อยๆชัดเจนขึ้น คำต่างๆบนประตูได้เผยตัวออกมา สามารถมองเห็นได้ชัด แต่ถ้อยคำบนม้วนคัมภีร์นั้นยังคงลางเรือนอยู่ดี เขาหยั่งเชิง หากข้าอัญเชิญมาลงบนรูปสลักอีก4อัน เจ้าจะสอนภาษาแดนใต้พิภพที่อยู่บนม้วนคัมภีร์เช่นนั้นหรือไม่ ไม่ ราชามารตอบอย่างเด็ดขาด ฉินมู่เอ่ยว่าถ้าอย่างนั้นก็สอนประโยคบนประตูให้ข้า ราชามารตูเถียนนั้นก็เปล่งเสียงแปลกพิลึกเหมือนว่าเปล่งออกมาจากดวงวิญญาณ เสียงแปลกๆเหล่านั้นดูเหมือนส่งออกมาจากวงวิญญาณพันล้านที่ถูกบิดลัดเข้าด้วยกัน เมื่อฉินมู่ร้องเปล่งเสียง เขาก็ตระหนักว่าภาษาประหลาดนี้ไม่อาจเปล่งออกมาจากปากของมนุษย์ เขาจึงรู้สึกตื่นตระหนกในใจ ราชามารตูเถียนก็หัวเราะเยาะภาษาบางภาษาไม่ใช่สิ่งที่มดปวกอย่างพวกเจ้าจะเรียนรู้ได้ พวกเจ้าเปล่งเสียงออกมาจากคอ ขณะที่ภาษาแดนใต้พิภพไม่ได้เปล่งออกมาจากคอ เขาพูดยังไม่ทันขาดคำฉินมู่ก็เปล่งเสียงอันมิได้ถูกเปล่งออกมาจากคอ เสียงนั้นมาจากดวงวิญญาณเขา และมันฟังคล้ายคลึงกับเสียงที่ราชามารตู่เถียนเปล่งออกมาเมื่อคู่เป็นอย่างยิ่ง ราชามารตู่เถียนก็อึ้งและดูระมัดระวัง เด็กปีศาจน้อยฉลาดเหลือเกิน ถึงกับรู้เองว่ามันเป็นเสียงที่ถูกเปล่งออกมาจากดวงวิญญาณ และไม่ใช่เสียงที่เปล่งออกมาจากคอ หากว่าเขายังคงเติบโตก้าวหน้าต่อไป ข้าเองก็อาจจะไม่สามารถกำลาบเขาได้ ข้าปิดชีวิตไอเด็กปีศาจแสนกลนี่ ตอนนี้จะดีหรือไม่ ฉินมู่ทดลองเปล่งเสียงออกมาจากดวงวิญญาณ ผ่านไปสักครู่ เขาสามารถเรียนรู้ประโยคนั้นได้ ประโยคนี้มีความหมายว่าอย่างไรหรือ ราชามารตูเทียนก็นิ่ง ฉินมู่กำลังถามอีกรอบ ประโยคนี้แปลว่าประตูพระสุธากำเนิด ประตูพระสุธากำเนิดหรือ เจ้าไม่ได้โกหกข้าแน่นะ ราชามารเอ่ยว่าโกหกเจ้าหรือ ทำไมข้าต้องโกหกเจ้าด้วย มันแปลว่าประตูพระสุธากำเนิดจริงแท้แน่นอน สายตาฉินมู่ก็วูบวาบ ราชามารตู่เถียน เจ้าสามารถออกมาจากร่างข้าได้แล้วตอนนี้ ข้าได้ใช้เหล็กผลึกเขมัน หลอมสร้างเทวะหุ่นพยนต์ให้แก่เจ้า เมื่อเจ้าเข้าไปสิงสถิตในนั้น เจ้าจะทำอะไรก็ได้ที่อยากทำ อยากอัญเชิญมารมาเท่าไหร่ ก็แล้วแต่ใจปรารถนา ราชามารตูเทียนยิ้ม เจ้าหมายจะหลอกให้ข้าออกจากร่างเจ้า เพื่อให้หลวงจีนเฒ่าแขนเดียวนั้นสังหารข้าสินะ ข้าไม่โง่ขนาดนั้น ชินมู่ก็ส่ายหน้า และเอ่ยกับเท่ามาและเท่าเป๋ท่านปู่ทั้งสอง ข้าจะช่วยท่านเชื่อมต่ออวัยวะเข้าไปใหม่ในตอนนี้ เท่ามาเอ่ยว่า เมื่อเจ้าช่วยเราเชื่อมต่ออวัยวะ มารเทวะตนนี้จะฉวยโอกาสหลบหนีไปเป็นแน่ ทำไมเจ้าไม่ป่นมันให้เป็นผุยผงเสียตอนนี้ล่ะ ชินมู่เอ่ยว่าข้าไม่อาจผิดคำพูด ข้าได้สัญญาไว้ว่าจะสร้างเทวะหุ่นพยนต์ให้เขาเข้าไปสิงสถิต ข้าไม่อาจกลืนน้ำลายตัวเอง เท่ามาไม่กล่าวอะไร ชินมู่นำเตียงออกมาให้เท่ามาเอนกายนอน จากนั้นเขาจึงนำแขนของเท่ามาออกมาจากหม้อ และช่วยต่อเข้าสู่ร่าง เขาวุ่นวายอยู่กับการเชื่อมต่ออวัยวะ ทันใดนั้นก็มีประกายแสงสายฟ้าออกจากใจกลางระหว่างคิ้ว และสถิตในเทวรูปสี่เสียนแปดกอนั้น เท่าเป๋เนี่ยก็ยิ้มแฉ่ง ราชามารที่น่ารำคาญตนนี้ ข้าให้โอกาสเจ้าวิ่งหนีไป800ลี้ก่อนได้เลย ราชามารตูเถียนเข้าควบคุมเทวรูป และพบว่าเขาสามารถขยับเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ เขาจึงวิ่งตะบึงออกไป แต่พอเขาวิ่งออกไปจากลานบ้านฉินมู่นั้น เขาก็ได้ยินเสียงกรอบแกบหลังจากเท้าออกไปได้19และ2ข้อต่อที่ขาของเขาก็ติดขัด เสียงกรอบแกบดังออกจากข้อต่อทั่วล่าง อันมีเสียงเหมือนกับกุญแจจำนวนมากยึดติดกันแน่น แขนทั้ง8ของราชามารตูเถียนชูขึ้น ขาของเขาข้างหนึ่งถูกยึดให้ชูขึ้น ทั้งล่างของเขาแข็งทื่อไม่อาจขยับได้ ไอ้ลูกเต่าร้านเต่าเจ้าหลอกข้า เสียงอันวุ่นวายและโมโหจนแทบจะหายใจไม่ออก ดังจากเทวรูปนั้นด่าทอออกมา ฮูริงเอ๋อก็โผล่หน้าออกมาจากลานบ้าน และเห็นเทวรูปมาที่ถูกแช่แข็ง ไม่ใช่คุณชายบอกเจ้าแล้วหรือ ว่าเขาสร้างเทวรูปหุ่นพยนต์ให้เจ้า เจ้าเห็นไหมล่ะ เจ้าโดนกลไกในหุ่นพยนต์หลอกเอาแทนตั้งหาก จริงสิ เจ้าคิดจริงๆหรือว่าคุณชายจะทำให้เจ้าแบบดีๆ คุณชายคือจิ้งจอกตัวผู้ที่ฝึกปรือจนสำเร็จเป็นผู้วิเศษหรือเปล่านะ ข้ารู้สึกว่าเขาเหมือนกับจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ ฉินมู่ก็เชื่อมต่อแขนให้กับเท่ามา และขาให้กับเท่าเป๋ จากนั้นก็วางผู้เฒ่าทั้งสองลงไปในหม้อ เขาใส่ยาชุดใหญ่จัดเต็ม เพื่อต้มทั้งสองคนไว้ และขอให้คูริงเอ๋อช่วยรักษาความแรงไฟ เขาเดินออกจากห้อง เห็นท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นมืดมน เขาจึงเดินต่อไปจากลานบ้าน พบว่าไม่มีใครหลงเหลืออยู่เลยแม้แต่คนเดียว พวกเขาน่าจะหลบหนีเพศภัย เหลือแต่ราชามารตู่เถียน ที่ยังคงยืนอยู่ในถนนกลางบัณฑิตนิเวศ ไม่อาจขยับได้ ฉินมู่ก้าวไปข้างหน้า เปิดช่องตรงท้องเทวรูป ข้างในนั้น มีฟันเฟืองอันละเอียดประณีตหลายร้อยฟันเฟือง เขายื่นมือเข้าไปเพื่อหมุนฟันเฟือง 1 ถึง 2 3 ที ราชามารตู่เทียนก็รู้สึกว่า เขาของเขาขยับเขยื้อนได้อีกครั้ง เขารีบวิ่งหนี แต่เพียงสามก้าวเขาก็ได้ยินเสียงกอกอีกครั้งจากทั่วล่าง ข้อต่อเขาก็ติดขัด มังกรใหญ่ลากเขากลับเข้ามาในลานบ้าน ฉินมู่บอกกิเลนมังกร กิเลนมังกรก็กวัดแกว่งหางไปมา ย้ายพุงอันตุ้ยนุ้ยของเขา และลากขาข้างหนึ่งของราชามารตู่เถียนจากนั้นลากเข้าไป โยนไว้บริเวณลานบ้าน ไอ้หลานเต๋าแน่จริงก็มาสู้กับข้าสิ ราชามารตู่เถียนด่าทอ เจ้ากล้าหาญตรงไหนที่ยึดข้าเอาไว้กับที่แบบนี้ ฉินมู่ก็ทำหูทวนลมราวกับเสียงของเขาผสมประสานกับสมุนไพรตรงหน้า ประกายสายฟ้าปรากฏทั่วตัวของเทวรูปเมื่อราชามารตู่เถียนพยายามบินหนีไป แต่ทันใดนั้นอักขระรูนจำนวนมากก็เปล่งแสง พวกมันเจิดจ้าประสานผสมพลังสายฟ้าลงไปในเทวรูป ราชามารตู่เถียนก็สบถหยาบๆอีกครั้ง เทวรูปนี้ถูกจารึกไว้ด้วยอักษรรูนผนึกของวังทองโลหลัน ฉินมู่เรียนรู้มาจากคลังสมบัติที่นั่น รอบจัดวางมันไว้ในเทวรูประหว่างหลอมสร้างขึ้นมา ฉินมู่กังวลว่าราชามารยังคงหลบหนีไปได้ หลังจากเขาสถิตเข้าไปในเทวรูป เขาจึงใส่อักขระรูนผนึกหลายอย่างลงไป ฉินมู่ก็ผสมสมุนไพรเสร็จและมองยังราชามารตู่เถียน เจ้าสอนทุกอย่างที่เจ้ารู้เกี่ยวกับภาษาแดนใต้พิภพให้ข้า แล้วข้าจะปล่อยเจ้า ถ้าข้าเชื่อเจ้าอีกข้าก็เป็นไอ้งั่งแล้ว อย่าคิดฝันว่าจะหลอกข้าอีก ฉินมู่ก็เผยสีหน้าสัตย์ซื่อ พวกเราสามารถลงนามในสัตยาบันพูดบดีอีกได้นะ เจ้าจะได้วางใจ วางใจบ้านเจ้าสิ อ้าวอ้าวทำไมราชามารผู้ยิ่งใหญ่อย่างเจ้าถึงพูดหยาบคายแบบนี้ หยาบคายบ้านเจ้าสิ อย่าคิดว่าข้าจะเชื่อคำพูดเจ้าอีก หากว่าข้าเชื่อเจ้า ข้าก็เป็นหลานเต่าแล้ว เท่าเปเท่ามาเอนกายอยู่ในหม้อยาอย่างสำราญอารมณ์ ระหว่างที่น้ำต้มเดือด จิ้งจอกน้อยเร่งไฟหน่อย เท่าเป๋มองดูสร้อยทองเส้นใหญ่ของเขาที่ลอยอยู่ จากนั้นเขาจึง เอี้ยวคอไปดูราชามารตู่เถียน เจ้าเด็กดื้อมู่เอ๋อเติบโตขึ้นแล้วจริงๆ ข้าคิดว่าข้ากับเจ้าจะต้องลงมือด้วยตนเองเพื่อกำราบราชามารที่น่ารำคาญตนนี้ แต่ไม่คิดเลยว่าเขาจะจัดการมันด้วยตัวเอง ตอนนี้ข้าชักกังวลนิดหน่อยแล้ว แต่ไม่ได้กังวลเขา แต่กังวลแทนผู้คนที่เป็นศัตรูกับเขา มาคิดดูใครกันนะที่เขาเรียนรู้ตัวอย่างลายๆนี้ กอกกิ้งมากเล่อะไรแบบนี้ เท่ามาก็มองเท่าเป๋จะเป็นใครล่ะ ก็เจ้าไงที่สอนเขา ก่อนที่ทองปลอมนั้นจะเริ่มลอกออกหลังจากถูกน้ำต้ม บ่งบอกว่ามันคือของปลอมแท้จริง โอเคครับเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปเร็วเด้อ